สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะครับ รายการภัตตาคารบ้านทุ่งออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีครับ และสามารถรับชมย้อนหลังได้ใน YouTube แล้วก็ติดตามได้ที่ช่องเพจชื่อว่า
ไอเอิญ
ไอเอิญนะครับ
ไอเอิญ Channel
โอ้โหแซ่บอีหลีแซ่บจนจนปลาร้ากลายสภาพเป็นแบบนี้เลย
<laughs> เหลือแต่กลาง
แม่จิกตอนให้อ่ะอื้อหือแซ่บ
แซบแซบคักแซบแน่
แซ่บครับแซ่บเนี่ย
อ่ามาเบิ่งเด้อพี่น้องโฮมกันกินเมี่ยงข่าเด้อบัดพี่น้องเด้อบัดเนี่ย
ว้าวเอาอีกมา
เออ เอา
สามนาที
<coughs>
ถ้าลงเพจมันประมาณสัก
สามนาที มามามาแม่
เออ
สองนาทีพอดี
จะฉีกปลาร้าให้เสร็จหรือยัง
สองสาม
เอาแม่แม่เข้ามา
ถ่ายเสร็จหรือยัง แม่จะฉีกให้หนูไง
ตอนนี้โฮมกันกินเมี่ยงข่าเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อบัด
อืม
แม่
เนี่ย
เอาเถอะเนาะเอาแม่น้ำเถอะเนาะอันนี้ไป
จะฉีกให้หนูไง สิฉีกให้ไหม
อันนี้ตำตำเมียง
จะฉีกปลาร้าให้นี่
ห่อใบยะนางแดง
นะ
แหมนี่นี่จะฉีกตอนปลาร้าให้นี่
แม่ครัว มักสีปลาแดกว่าซั่น
อืม
ปลาแดกมันสีอู้เนื้องามคักเนาะแม่เนาะ
นี่นี่นี่ของเจ้าน่ะนะติดกระดูกนะ
ใช่
ของเนาะลูกเนาะ เอานี่ใครจะกินตอนใครจะกินเนี่ยเอาให้ฉีกให้เนี่ยเอา
สุกๆเนื้อแดงๆแล้วปลาแดกเนื้อแดงๆนัวครับ
เออนี่เอาระวังก้างนะเออนั่นแหละอืมลูกข่อยก็คือลูกคือแม่ตัวนี้
จากกล่องเพิ่น อื ม
ลูกจังไดจังคือแม่แต่ประเทศนี้
คักบ่คักบ่ แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บบ่ ได้ไปห้าคำได้
ก็ได้นี่ผมก็ได้ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบชิ้น
เออ
เราก็กินยาว
ขอจ้ำกับปลาร้าหน่อย
เอานี่นี่แม่ให้นี่เอาอืมแม่ให้นี่ลูกเออนี่แหละโอ้ยนี่อร่อยนี่มาอีกนะ
เอา หา หาละคน หาละคนกินกับข้าวกับมาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเนี่ยกินเมี่ยงข่ากับข้าวก็ได้
อืม อืมชอบชอบ อืม
ฮะ
อืม อืม กินรอดกินรอด
แม่หนูขอปลาร้า
อืม
แม่หนูขอตอนสักหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวแม่จะลองฉีกให้ลูก
ต่อคิวค่ะ อันไหนเฮ้ย
ต่อต่อ
เออ
ต่อคิวก็ต่อคิวต่อคิวแล้วเด้อ
ร้องไห้
เอา
ต่อ
แล้ว
ญาติ
คิวแล้วเด้อนี่เด้อ
ญาติกันสีกปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เบิ่งเด้อบัดนี้
ต่อคิวแล้วนี่อืมอืม
เอาเป็นไดเป็นเมี่ยงข่าถ้ากับตอนปลาแดกนี่สุดยอด
ข้าวข้าวข้าว
แม่เดี๋ยวนะอันไหนมันคือใบย่านางแดง
ไปเจ้านางแดงตัวนี้ลูกนี่นี่ยอดอ่อนๆเนี่ย
อันไหน ยอดยอดมันจะ
อืมนี่ยอดจะเป็นอย่างนี้เออนี่ไงอืมเอาดอกด้วยแล้วก็ได้ลูกเนาะกินกับนั่นน่ะเห็นไหม อืม เห็นไหมแม่วีก็จะกินกับเราเห็นไหม อืมแซ่บ
เอา เอาสีกปลาแดกปลาที่เหนียว
อืม
กินกับเมี่ยงข่าเอา เอา
เอาเดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะเอาไอ้ไอ้ไอ้เกล็ดนี้ออกก่อนลูก
เอาผู้สาวเอากินเมี่ยงข่าเป็นบ่เหนียว
อืม
<laughs> เอา เออ
เอาเอาเอาคำใหญ่ๆเลยไหมลูกอืม
ที่นี่แหละแม่หนูอยากกินกับตอนมัน
เราจะใช้ประโยชน์นะเคยเอาไปส่งเสบียงเด็ก
อืมก่อนเนาะ อืมเอา เอา เคี้ยวดีๆนะ
ปลูกปลูกติดเนี่ยเหรอ
ใช่
เอา
อืม
มันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่อะครับ
นัวไหม
เอาเป็นได
สองสามกิโลได้
อึ๊บ
ฟังไหม
แซ่บบ่
อย่างนี้เลยพ่อ
โอ้อย่างนี้เลย <laughs> เออ ผู้สาวก็กินเป็นไหมในเบิ่งเด้อพี่น้องกับเมียงข้าบันมีแต่โบราณแล้วสุดยอดเลย
เอาอีกไหมเอาอีกไหม อื
เอ
ม
อนี่แหละคนอีสานที่ตำเมียงข่ามันกินสิล่ะ
อืม
ข้าวร้อนขึ้นไปร้อนอร่อย
อืมแม่ก็ได้กินรุ่นมูนี่นี่เนื้อเนื้อมันเนี่ยอืม
กินปลาแดกแบบ
อืมมามากินให้มันอิ่มเลยเนี่ย
โอ้พ่อ
อืม
ไปแล้วก็มีละ
อืม เออผู้สาวเศร้าก่อนผู้เฒ่าบัดนี้เนี่ย โอ้ยยายนี่แซ่บเลยจำเข่าจำเลยบัดเนี้ย จำต้นบะแดกความ อุ้มผู้ล่ะ <laughs> เออ เออเป็นหยังคือเอาคือคือเอาเข่าจำบัดนี้นี่
อืมมันก็กินอันนี้อิ่มแล้วก็กินเขาตัวปะเนี่ยอืมอืม
โอ้ เอาเอาเข่าลง
อืม
ตบตูด มันยัง
มาเด้อ
จังบอกคอนทองบอกโอ้ยายนี่มักปลาแดก
อืม อืมอืมนี่ใบจินจำอืม อืม
เออ โอ้ผู้หลังเอา
น้ำอัดลมบ่
ไป
แซ่บคักแล้วหนึ่งเขามากินพร้อม
อืม
เอาน้ำอัดลมบ่พอ
แม่ไม่กินน้ำอัดลมแล้ว
นะ
พอกินน้ำอัดลมไหมคะ ไม่เอาน้ำเปล่าใช่ไหมคะแม่กินน้ำอัดลมไหมจ๊ะ
ไม่
อืม ยายหนึ่งช่วยเขาห่อนห่อนไม้ไม้ไปเนี่ย
อืมของฮ้อน
ยายนี่เป็นผู้ยายหนึ่งเป็นผู้จำปลาแดก
ๆของฮ้อนๆก็ไปแบบ
เอา ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
อืม อืมเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยง
ตำใส่เมียงข่านี่สุดยอดว่าท่าน
แกงบ่วัน
ใช่จ้ะเดี๋ยวหนู เราเก็บข้าว
เก็บไปลูก
เออ
เก็บไปแม่เอามาอร่อยตัวนี้ เคียงก็เฝ้ากินได้เคียงว่ามีผู้กินเด้อผู้ตายเด้อ
อ่า อ่าเบิ้งพี่น้องกินเมียงข่าไปซ้ำนี้กันครับยายนี่กินบ่ทันอิ่มอยู่เทั้งสีปลาแดกเทั้งแซ่บเทั้งนัว เอาเบิ้งไว้ซ้ำนี้กันครับไปแล้วครับ
มาลูก
อาเมียนมันอิ่มแล้วก็เมียนบาดนี้